เอามาต่อห้าวตีนห้าวตีน เฮ้ยห้าวตีนไม่ใช่เลยอันนี้กวนตีนกวนตีนกวนตีนนะครับทุกคนกวนตีน ชอบกวนตีนไปเรื่อยเปื่อย โยงบนฟ้า เส้นโยกไก่อุ้ยเจ็ดเจ็ดจาก็พีพีเอาเปล่า นังเจ็ดเอาเปล่ามากูขอนะกูขอเปิดก่อน เจ็ดพีพี มึงคิดว่ามึงเป็นหุ่นกระป๋องปี2021เหรอมึงคิดว่ามึงหุ่นนะเหรอ มึงไม่ได้โหดหรอกไอ้กั๊ก อุ้ยนี่มึงดูนี่มึงดูโมเกล่าไว้เดี๋ยวโมเกล่าไม่ตายคิดดูนะ เดี๋ยวมันเดี๋ยวโอ้ยกูจะตายแทนเลยเนี่ย
มัดหนุ่มกระบะหัวร้อนฉุนผู้ปกครองไม่รับลูกที่โรงเรียนขับรถช้าบีบแตรไล่
มาเซ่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 
คู่กรณี
มาเชยมาเยย เจอนี่เป็นพลังวัดคำนั้นโอ้ย อุ้ยมันจะเอาแม่งไม่เจ็บเลยเหรอวะน่ะ กูว่าแม่งก็เจ็บดีนะ อะไรอ่ะเป็นเหี้ยครับพี่น้อง โอ้ย หลบระเบิดก็อุ้ยแม่งโดนกูเต็มๆเลยทีนี้ โอ้ยตายกูตายแน่ๆกูตายเดี๋ยวกูต้องเปิดเดทแล้วแหละ โอ้ยชิบหายโอ้ยหัวหลุดไปแล้วกว่า ได้อยู่นะ เดี๋ยวมึงเจอโมเกล่าเวลร้อยเดี๋ยวมึงเจอตุ่นเดี๋ยวมึงเจอเดี๋ยว มึงเจอตุ่นเวล ได้ยัดแม่
เรื่องของเปลี่ยนชื่อเมืองหลวงเดี๋ยวได้คุยกันนะ
ได้
โอ้หลายท่านคุยกันเยอะเลย
แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้ตั้งแต่ช่วงต้นของรายการก็ได้นะคะ
ใช่แล้วครับวันนี้วันพระใหญ่ด้วยนะฮะมาฆบูชานะครับท่านผู้ชมครับดูเหตุการณ์นี้ก่อนกันแล้วกันนะครับที่ปทุมธานีเนี่ยมีกระบะคันหนึ่งหัวร้อนเหลือเกิน คนที่เขาไปเจอเหตุเนี่ยบอกว่าเขาขับรถไปส่งลูกนะจะไปโรงเรียน กระบะคันนี้ก็บีบแตรไล่
แม่ของขึ้นละ
เนี่ยพอไปมีเรื่องมีราวกันเนี่ยถึงขั้น
มาเดี๋ยวแม่
เอาปืนออกมาเนี่ยเพื่อขู่เขาด้วยนะครับ
โอ้ย เฮโรอีนะฮะทุกคน อะไรอ่ะ พี่ใครวะเนี่ย เนี่ย นะคะวะน่ะนะคะวะ แม่ไม่รู้จักหรอก เดี๋ยวไปด่าด้วย
ก็ได้
<laughs> อย่ามาห้าวกับพี่ไอ้น้อง อยู่คนละระดับกับพี่แต่อย่ามาห้าวกับพี่นะไอ้ครับไอ้น้อง อยู่คนละระดับกับพี่เนี่ยอย่ามาฆ่าอย่ามาห้าวกับพี่เดี๋ยวห้าวกวนตีนเดี๋ยวแม่งโดน เจอตีนกูหรอกแม่ โอ้ยเบื่อเบื่อเบื่อ
หลายคนบอกว่าโอ้โห
ทุกคนครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะขอเลิกทำคลิปนะ
เท่าที่ฟังคือคนขับกระบะคัน
หนึ่งวันนะหนึ่งวันนั่นแหละครับ และตอนนี้ผมขอไปนอนพักก่อนนะครับบ๊ายบาย love love กิ้วกิ้วดีดนิ้วบ๊ายบาย